ว่าแล้วว่าทำไมรถถึงเยอะขนาดนี้ วันนี้เนี่ยคนมาตลาดกันแน่นมากๆเลยอะรู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยเขากำลังมาเรื่อยๆกันอยู่นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปซื้อของที่เราต้องการก่อนดีกว่า วันนี้มีร้านขายไข่มาหรือเปล่านะ นั่นไงอยู่ด้านหน้านั่นเองอุ้ยไข่น่ากินจังเลยอะฟองสวยๆทั้งนั้นเลยฉันเอาสัก20 ฟองละกันค่ะ ได้เลยจ้าคุณลูกค้าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะใส่ถุงให้นะคะ รับรองว่าได้ครบแน่นอน เสียงเพลงที่ไหนนะ รู้สึกว่ามันจะได้ยินอยู่แถวแถวโซนนู้นน่ะเฮ้ยแต่ว่าน้องเขาร้องเพราะมากๆเลยอะ อ้าวเสียงเพลงที่คุณลูกค้าได้ยินเนี่ยเป็นเสียงเพลงของเด็กที่ร้องเพลงเปิดหมวกในตลาดนะจ่ายอยู่โซนด้านหลังของฉันเองถ้าคุณอยากจะช่วยน้องเขาเนี่ยคุณก็ไปช่วยได้นะจ๊ะด้านหลังฉันเองเลยค่ะขอบคุณนะคะที่บอกแล้วว่าแต่ไข่20ฟองเนี่ยทั้งหมดกี่บาทหรอคะไข่20ฟองเนาะก็รวมเป็น40บาทละกันค่ะอันนี้นะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนนะจ๊ะเห็นไหมคะขายไข่ บอกว่าเด็กสองคนนั้นอยู่ที่ใกล้ๆกับร้านไก่นี่นาอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ๊ะนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่นา พี่ก็หาเสียงเพลงจากน้องตั้งนานในอยู่ตรงนี้นี่เองน่ารักมากๆเลย เสียงเพลงนี่ก็ร้องเพราะมากๆเลยนะ ขอบคุณครับพี่ พวกเราน่ะเป็นเด็กยากจนเลยมาร้องเพลงช่วยครอบครัวนะครับ หวังว่าจะมีคนช่วยบ้างนะพวกผมนี่ก็อยากจะเป็นนักร้องดังด้วยล่ะ ก็เลยมาร้องเพลงเปิดหมวกในตลาดนี้ล่ะ พวกเธอเนี่ยเก่งมากเลยนะ สู้ๆนะ เดี๋ยวความฝันก็เป็นจริงได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ เดี๋ยวพี่จะช่วยอีกแรงนะ ขอบคุณพี่เก่งกี้มากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยพวกผมพี่นี่ใจดีมากๆเลย พวกผมสัญญาเลยครับว่าพวกผมเนี่ยจะสู้เต็มที่ที่สุดเลย เพื่อให้ผมได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีงานดีๆทำแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรพี่เนี่ยเต็มใจอยู่แล้วไม่ว่าจะสัตว์หรือหนูๆหรืออะไรก็แล้วแต่พี่พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยทันทีเลยบางครั้งเนี่ยการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นชีวิตคนอื่นได้เสมอเลยนะ ใครๆก็ช่วยเหลือกันได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะชอบแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวพี่นะคะ คือคลิปนี้พี่อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ของพี่มาก ตอนไปเดินตลาดพี่เจอเด็กสองคนเนี่ยแหละเหมือนในคลิปเลย ร้องเพลงอยู่แล้วตอนแรกอ่ะพี่จะพี่เห็นแล้วแหละแต่ว่าอยากจะกลับไปช่วยแล้วก็ไปซื้อของอย่างอื่นก่อนแล้วก็กลับมาช่วยนะคะ มาหยอดเงินให้อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะถือว่าเป็นการช่วยนะคะถึงมันจะน้อยมากแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ได้ช่วยไปแล้วนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มาดูคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า ไหนก็ได้แล้วแต่ตามจินตนาการของนักเรียนทุกคนเลยนะ แล้วก็ออกมา present แล้วก็ มาส่งในวัน เดี๋ยวครูจะนัดหมายอีกทีละกันนะ เดี๋ยวจะแชทไปทางไลน์ละกันเนาะเพราะว่าครูยังไม่รู้ว่าจะส่งวันใดดี แต่ว่าให้เวลาไปก่อน 2 สัปดาห์ละกัน เดี๋ยวครูจะนัดส่งอีกทีนะจ๊ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็แบ่งกันเองเลยนะจ๊ะครูจะไม่แบ่งให้นะ